โอเค ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Richteam สร้างรายได้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเว็บไซต์มาแนะนำกันนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้สามารถหาเงินเข้า Ture Money Wallet ได้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ 50 บาท แล้วก็ 150 บาทเลยนะครับ โดยเจ้าเว็บนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Z.com Research นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองนะครับเพื่อสะสมคะแนนแล้วก็เอาไปแลกเป็นพวกบัตร Ture Money Wallet นะครับรวมถึงรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำเว็บนี้นะครับผมก็จะแนบลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับก็สามารถกดจากลิงก์สมัครขึ้นมาได้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งมาสู่ในหน้านี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการ สมัครทำแบบสอบถามนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับก็แค่สมัครสมาชิกนะครับทำแบบสอบถามแล้วก็แลกของรางวัลนะครับคราวนี้นะครับในการสมัครให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างอีกหน่อยนะครับเราจะเห็นว่าเขาจะมีช่องให้เรากรอกรายละเอียดอยู่นะครับก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวอีเมลนะครับแล้วก็เลือกจังหวัดนะครับว่าเราอยู่จังหวัดไหนนะครับแล้วก็ตั้งรหัสผ่าน2ช่องตรงนี้นะครับแล้วก็ตั้งวันเดือนปีเกิดนะครับเลือกเพศเนาะแล้วก็ มาติ๊กในส่วนของตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับนี่ข้าพเจ้ายอมรับเงื่อนไขแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ตัดเข้ามาในหน้าเว็บ Z.com Research แล้วนะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วก็เราล็อกอินเข้ามานะครับเราก็จะมาเจอหน้าตาเว็บนี้ประมาณนี้เลยนะครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละฟังก์ชันนะครับมันจะมีอะไรบ้างนะครับสำหรับในส่วนของมุมบนตรงนี้นะครับการตรวจสอบรางวัลตรงนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดเราเคยแลกรางวัลไปแล้วนะครับเราก็สามารถมาตรวจสอบได้ที่เมนูนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการแลกของรางวัลนะครับเวลาที่เราสะสมคะแนนครบแล้วเนี่ยเราก็มากดแลกของรางวัลตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าของรางวัลกับเว็บไซต์ Z.com Research นะครับเราต้องใช้แต้มกี่แต้มนะครับในการแลกของรางวัลสำหรับรางวัลที่ทางเว็บไซต์เขามีให้แลกนะครับมันก็จะมี หลากหลายประเภทเลยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมีพวก Gift Voucher นะครับบัตร Ture Money Wallet นะครับแล้วก็พวกนาฬิกาโทรศัพท์ของใช้ต่างๆนะครับก็ ครบครันเลยนะครับคราวนี้นะครับหลักๆที่คนส่วนใหญ่จะแลกกันนะครับก็จะเป็นบัตรเติมเงินในส่วนของเจ้าตัว Ture Money Wallet นะครับมูลค่า 50 บาทเนี่ยเราจะใช้แต้มแลกอยู่ที่ 170 แต้มนะครับตรงนี้เลยนะครับเราจะใช้แต้มแลกอยู่ที่ 170 แต้มนะครับนี่ตรงนี้นะครับ บังไหมเดี๋ยวผมลองกดกลับสักครู่นะครับ ตรงนี้นะครับน่าจะเห็นกันอยู่นะครับ170 แต้มนะครับแล้วก็มูลค่า 150 บาทตรงนี้เนี่ยจะใช้แต้มแลกอยู่ที่ 490 แต้มด้วยกันนะครับแล้วก็เขายังมีในส่วนของรางวัลอื่นๆด้วยนะครับพวกบัตรเติมเกมต่างๆนะครับเข้า Garena เข้า Steam นะครับในส่วนของ Alihub อาหารต่างๆ ตรงนี้ก็ ลองมาดูกันได้นะครับ พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเนี่ยพวกนี้นะครับ แต่ว่าหลักๆจะแลกส่วนใหญ่จะอยู่ที่ Ture Money Wallet ตรงนี้นะครับ แล้วก็แบบสอบถามเนี่ยเขาก็มีมาให้ทำเรื่อยๆด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ตัดเข้ามาในหน้าหลักเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าหน้าทำแบบสอบถามนั่นเองนะครับ คราวนี้เนาะแบบสอบถามนะครับเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ที่เขาบอกนะครับว่าแบบสอบถามทั้งหมดของคุณนะครับ เวลาที่มันมีแบบสอบถามเข้ามาเนี่ย มันก็จะมาแจ้งอยู่ในหน้านี้เลยนะครับ เราก็สามารถ กดเข้าไปทำได้เลยนะครับ ตามนี้เลยเนาะแต่ผมจะไม่ขอกดเข้าไปทำให้ดูนะครับ แต่ว่าจะมาบอกแล้วกันว่ามันอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ คราวนี้รางวัลตรงนี้ผมก็เคยแลกไปอยู่นะครับ เป็น Ture Money Wallet มูลค่า 50 บาทด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะให้ในส่วนของรหัสรับรางวัลมาเนอะเราก็เอาไปกรอกในแอป Ture Money Wallet นะครับ เพื่อแลกเป็นเงินเข้ามาในแอปได้นะครับผม คราวนี้นะครับสำหรับคะแนนตรงนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ 3,560 คะแนนนะครับ ถ้าเราจะแลกในส่วนของ เจ้าตัว Ture Money Wallet นะครับ ในส่วนของมูลค่า 150 บาทตรงนี้เนี่ยที่มันใช้แต้มอยู่ที่ 490 แต้มนะครับ เดี๋ยวผมจะตีไปประมาณ 500 แต้มเนอะแล้วผมมีแต้มอยู่ที่ประมาณ 3,500 แต้มนะครับ มันก็จะ ได้ Ture Money Wallet 150 บาทเนี่ยประมาณ 7 ใบด้วยกันนะครับ ก็ ประมาณ 1,050 บาทนะครับ ประมาณนี้เนาะในส่วนของมูลค่าคะแนนที่ผมมีอยู่ แล้วก็สามารถแลกเป็น Ture Money Wallet ได้ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ 1,050 บาทด้วยกันนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปลองทำการแลกรางวัลให้ดูนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปที่ฟังก์ชันนี้เลยนะครับ เรากดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเข้ามาเจอหน้านี้เนาะเขาก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะแลกรางวัลอะไรนะครับ แต่ว่าวันนี้น้องผมจะมาแลกเป็นเจ้าตัว Ture Money Wallet นะครับ ก็สังเกตโลโก้ดูนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่โลโก้ Ture Money Wallet นะครับ ผมก็จะ กดไปตรงนี้นะครับ กดไปตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็พอเรากดไปแล้วเนี่ยก็ให้เรามากดยืนยันตรงนี้ต่อนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้เราเนี่ยเลือกนะครับว่าเราจะแลกอันไหนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขอปิดชื่อไว้ด้วยละกันนะครับ แล้วก็ให้เรามาสังเกตตรงแลกคะแนนสะสมตรงนี้นะครับ แล้วก็กดติ๊กไปเลยนะครับ มันก็จะมีในส่วนของเจ้าตัว Ture Money Wallet มูลค่า 50 บาทนะครับ ใช้คะแนน 170 คะแนนนะครับ แล้วก็ Ture Money Wallet มูลค่า 150 บาทนะครับ ก็ใช้คะแนนอยู่ที่ 490 คะแนนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแลกแบบ 150 บาทไปนะครับ แล้วก็ให้เราทำการกรอกเลขบัตรประชาชนตรงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะขอกรอกก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวจะข้ามไปขั้นตอนถัดไปเลย พอเรากรอกเสร็จแล้วแล้วก็กดยืนยันมาแล้วนะครับ เขาก็จะมาให้เราทำการยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้ลงไปนะครับ แล้วก็กดยืนยันไป พอเรากดมาแล้วนะครับเขาก็จะมาสรุปรายละเอียดการแลกของรางวัลให้เราอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยคือเราต้องใช้แต้ม 490 แต้มนะครับในการแลก True Money Wallet มูลค่า 150 บาทนะครับถ้าเกิดเราตรวจเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กดยืนยันตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็แลกเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็บอกอยู่นะครับว่าการแลกเปลี่ยนสมบูรณ์แล้วนะครับผมการแลกเปลี่ยนคะแนนสมบูรณ์นะครับคราวนี้นะครับแต้มตอนแรกผมมีอยู่ประมาณ 3,560 แต้มนะครับก็เหลืออยู่ที่ประมาณ 3,070 แต้มแล้วนะครับก็คือแต้มถูกตัดไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดเงินเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแจ้งอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับก็คือเราสามารถทำแบบสอบถามแล้วก็เก็บคะแนนเพื่อเอามาแลกเป็นบัตร True Money Wallet หรือว่าใช้ในการแลกของกินของรางวัลอื่นๆได้อย่างแน่นอนนะครับยังไงใครที่ยังไม่มีแอปนี้หรือว่าเว็บไซต์นี้นะครับก็ลองไปสมัครแล้วก็ทำกันได้เลยนะครับรับประกันเลยว่าได้รางวัลจริงๆแล้วก็ได้เงินจริงๆนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่อง Richteam สร้างรายได้ด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ